สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นงาน amethyst นะ งาน amethyst ก็จะมีสร้อยข้อมือ รู้สึกอันนี้ 7 มิลนะลูกค้าไม่ใช่ 8 นะ ประมาณ 7 มิลนะคะ 250 บาท อันนี้เป็นสร้อยข้อมือ amethyst นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะแจ้งพี่ปลาได้ว่าลูกค้าข้อมือ 15 16 17 นะแล้วพี่ปลาก็จะแก้งานให้ งานสวยค่ะ อันนี้ 250 บาทนะ ประมาณ 7 มิลนะคะลูกค้า 7 มิล ไม่ถึง 8 แล้วก็พี่ปาก็จะทำต่างหูใช้ก้านอย่างดีนะคะ อันนี้คิดไป 250 บาทนะคะ เป็นต่างหู amethyst นะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นสร้อยคอ amethyst นะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ 16 18 แล้วแต่ลูกค้าแจ้งมา 16 ก็ได้ 18 ก็ได้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 850 บาทนะคะ ใช้ตะขออย่างดีนะคะ อันนี้ประมาณ 4-5 กะรัตนะคะ ข้างละ อันนี้เป็น amethyst นะคะ เรือนเงินนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 850 บาทนะคะ อันนี้ก็เรือนเงินนะลูกค้า เรือนเงิน อันนี้ให้ 450 นะ ปกติ 650 อันนี้ก็ลดให้เหลือ 450 นะคะ amethyst เรือนเงินนะคะ เงินทั้งก้านทั้งตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นจี้นะคะ จี้ amethyst นะคะ ล้อมด้วย โทปาสนะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 2,500 นะคะลูกค้า เรือนเงินนะคะ เรือนเงิน อันนี้ใหญ่ใช้ได้นะ เดี๋ยวนะพี่ปาวัดให้ กว้างคูณยาวเท่าไหร่เนาะ กว้างคูณยาวเนาะ พี่ปาก็ขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนพี่ปานะ ลูกค้าจะไปซื้อที่ไหนก็ได้นะ แต่ลูกค้าก็ยังแบบมาสนับสนุนพี่ปานะ เลี้ยงปากท้องค่ะ ไม่ได้ทำเพื่อหวังรวยอะค่ะ ทำเพราะว่าเรารักในงานของเราอะไรเงี้ย 2.5นะคะ ส่วนสูงนี้ไม่วัดจุกนะคะ วัดเฉพาะ 2 คูณ 3 2.5 คูณ 3นะลูกค้า 2.5 คูณ 3นะ ได้ 2,500นะคะ มีชิ้นเดียว นะคะพี่ปาไม่ได้มีทุนเยอะนะคะ ลูกค้าจะสนับสนุนคนทุนเยอะ ราคาก็แล้วแต่ค่ะ เพราะว่า เราถ้าเรามีงบเยอะเราก็ซื้อได้อะนะ แต่ว่าบางคนงบมันไม่ค่อยมีไงแล้วแต่ลูกค้าจะสนับสนุนพี่ปลาหรือสนับสนุนใครนะ พี่ปลาไม่ได้มาอะไร เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำเพื่อหวังรวยแล้วทำเพื่อเลี้ยงปากท้องนะคะ เดี๋ยวนี้ขายของอย่าหวังรวยนะคะ แค่มีตังกินข้าวก็พอแล้วค่ะอ่ะ ลูกค้าอันนี้ ชิ้นนี้พี่ปลาขายอยู่ 1,850นะคะ อันนี้เป็นงานเงินนะคะ